กางเกงที่เป็นปลายขาจั๊มแบบนี้เพื่อนๆเย็บเป็นกันหรือยังคะ ด้านในนะคะจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยค่ะก็คือจะมีเชือกอยู่นะคะ หน้าตาคือด้านในเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านนอกเป็นแบบนี้ หลังจากที่รูดเสร็จนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ถ้าเกิดว่าใครยังเย็บไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวอันจะสอนวิธีการเนาะ เวลาที่เราค่ะเจอลูกค้าเอามาตัดความยาวขึ้นนะคะ เราเนี่ยค่ะจะได้แก้ในแบบเดิมของเขานะคะ โอเค ไปดูวิธีการทำกันค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอันจะพามาดูวิธีการเย็บปลายขาจั๊มแบบนี้นะคะ ของเดิมค่ะ เขาจะมีช่องนะคะสำหรับสอดเชือกหรือว่าสอดยางนะคะ หน้าตาข้างในนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านนอกนะคะเป็นแบบนี้ เวลาที่เขาใช้งานนะคะ เขาก็จะย่นส่วนของตรงนี้เข้ามาได้นะคะ ตรงปลายขาตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ คือจะแบบดึงย่นแบบนี้เข้ามาได้ แล้วก็จะรูดตรงนี้ลงนะคะ เนี่ยค่ะ คือมันจะเป็นปลายขาลักษณะแบบเนี้ย เดี๋ยววันนี้อันจะมาสอนเย็บนะคะ ว่าทำแบบไหนนะ เนี่ยค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ อันดับแรกเนี่ย ตัดความยาวที่ต้องการก่อนนะคะ ตัดความยาวที่ลูกค้าต้องการก่อนว่าเขานะคะ ต้องการจะตัดขึ้นแค่ไหน ต่อจากนั้นนะคะ ส่วนของตรงปลายตรงเนี้ย คือถ้าด้วยความที่มันเป็นสีดำเนาะ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหม เนี่ยค่ะ คือด้านในตรงเนี้ย เห็นชัดไหมคะ คือด้านในตรงนี้นะคะ เขาจะมีเป็นผ้านะคะ หนึ่งชิ้น ซ้อนอยู่ด้านในแบบนี้ ส่วนด้านนอกค่ะ ก็คือเป็นส่วนของตัวผ้าของตัวกางเกงเลยนะคะ แต่ว่าส่วนของด้านในค่ะ จะมีผ้าซ้อนอยู่หนึ่งชิ้นตรงนี้นะคะ พอหลังจากที่เราค่ะ ตัดความยาวเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือส่วนของปลายเดิมเนี่ย เราต้องเลาะนะคะ ส่วนนี้ออกมานะคะ ส่วนนี้นะคะ พอหลังจากที่เลาะออกมาเสร็จนะคะ ทุกคน มันจะได้หน้าตาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ส่วนของตรงด้านในอะค่ะ ที่ถูกทับซ้อนอยู่นะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีสายเชือกนะคะ อยู่แบบนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปตัดอะไรนะคะ เนี่ย เลาะออกมาเป็นแบบชิ้นแบบนี้ได้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็อันนี้คือความยาวที่ตัดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ คือไม่ต้องเผื่อเย็บใดๆเลยค่ะ ถ้าเกิดเขาต้องการตัดแค่ไหนก็ตัดแค่นั้นได้เลย อาจจะเผื่อเย็บสักเซนหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือว่าครึ่งเซนก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะคะ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้นะ หลังจากตัดเสร็จจะได้แบบนี้ ชิ้นส่วนค่ะ ที่ถูกแยกมาจะมีแบบนี้ แล้วก็แบบนี้เนาะ ขั้นตอนแรกที่จะทำนะคะ ทุกคน ก็คือดูด้านข้างของตัวกางเกงก่อน ดูนะคะ ว่าฝั่งไหนคือฝั่งด้านตะเข็บข้าง อันนี้คือจะเป็นส่วนของตะเข็บข้างเนาะ อ่ะ อันนี้คือตะเข็บข้างนะคะ ด้วยความที่มันเป็นผ้าสีดำเนาะ ฟังอันอธิบายแล้วก็ดูภาพตาม อันคิดว่าน่าจะ น่าจะเห็นภาพอยู่ อันนี้คือส่วนของด้านข้างนะคะ เริ่มต้นค่ะ เอาส่วนของตรงนี้นะคะ เอาด้านถูกนะคะ กับด้านถูกค่ะ ชนกันแบบนี้ อ๋อ เอาใหม่ค่ะทุกคน มันต้องเป็นแบบนี้นะ อ่ะเราต้องดึงอันนี้ค่ะมาแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็ทำในแบบเดิม ส่วนของตรงนี้นะคะเชือกตรงนี้มันจะอยู่แนวของตะเข็บข้าง นะคะของตัวกางเกงอันนี้ค่ะส่วนของปลายขาที่เราได้มาเนี่ยให้เรานะคะเอาด้านถูกกับด้านถูกค่ะประกบกันแบบนี้ นะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะเดินเส้นเย็บนี้นะคะเอาด้านถูกกับด้านถูกนะคะประกบกัน นะคะ แบบนี้นะจากนั้นค่ะเดินเส้นเย็บนะคะประมาณโดยรอบค่ะอยู่ที่หนึ่งตีนผีนะคะ หลังจากที่เย็บมานะคะ จนสุดนะ ตรงนี้นะคะขั้นตอนต่อมาค่ะส่วนของตรงเชือกตรงนี้ค่ะ เรานะคะจะต้องยึดกับอีกหนึ่งฝั่งไว้ก่อน ตรงนี้นะคะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะยึดอ่ะเย็บกดก่อนก็ได้ค่ะทุกคนตรงนี้นะคะ นี่นะพอหลังจากเย็บโดยรอบเสร็จแล้วค่ะก็เย็บกดเพื่อที่จะล้มตะเข็บก่อน ตะเข็บนะคะล้มไปทางฝั่งชิ้นที่เป็นผ้ากุ้นตรงนี้นะคะผ้าที่เป็นแถบด้านในตรงนี้ค่ะ แล้วก็เดินเส้นเย็บเลยโดยรอบนะคะอันนี้ก็คือ เย็บเพื่อที่จะล้มตะเข็บก่อนนะคะ พอหลังจากที่เย็บโดยรอบนะคะ เพื่อที่จะกดนะคะเรียบร้อยนะต่อจากนั้นค่ะมาถึงเชือกนะคะ เชือกด้านในตรงนี้นะคะเราจะต้องล็อกก่อนค่ะ เชือกเนี่ยฝั่งนี้มันเป็นฝั่งที่อยู่ตะเข็บด้านข้าง นะคะอันนี้คืออยู่ส่วนของหว่างขาด้านในค่ะตรงนี้นะคะตะเข็บของหว่างขาด้านใน คือของเดิมเนี่ยเขาจะมีตัวล็อกตรงนี้ไว้อยู่นะคะ คือเหตุผลนะคะเพื่อให้เชือกเนี้ยมันจะได้ดึง balance นะคะโดยรอบเท่าๆกันเขาก็เลยจะยึดนะคะส่วนของตรงเนี้ยไว้เป็นตำแหน่งของตะเข็บขาด้านในตรงนี้ก่อนค่ะเราก็จะทำในแบบเดิมนะคะเย็บยึดตรงนี้ค่ะให้เรียบร้อยก่อน ตรงนี้นะคะ พอหลังจากที่ยึดเสร็จเรียบร้อยนะคะจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะให้เรานะคะพับทบค่ะ ตรงส่วนของผ้าตรงนี้ค่ะ พับทบลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บกดค่ะ ด้านใน ตรงนี้นะคะริมผ้าตรงนี้นะเย็บกดค่ะ เชือกหรือว่า ยางตรงนี้ค่ะมันก็จะถูกซ่อนอยู่ด้านในนะคะให้เราค่ะ จับผ้าแบบนี้แล้วก็เย็บกดค่ะตำแหน่งตรงนี้นะคะโดยรอบ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูผลลัพธ์ก่อนนี้นะคะ พอหลังจากที่เราค่ะ เย็บโดยรอบด้านในเสร็จมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ นี่เลยเป็นแบบนี้ นะคะ ต่อจากนั้นค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายละ ส่วนของตรงนี้นะคะก็คือ เขาค่ะจะเย็บล็อกไว้เฉยๆนะคะ ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ มันจะมีอันนี้อยู่เนาะ เนี่ยค่ะ ไอ้ตรงเนี้ย ให้เรานะคะ ล็อกกับ ตะเข็บด้านข้างนะคะ ของตัวกางเกงนะ ตรงนี้ค่ะ ล็อกเอาไว้ ของเดิมนะคะ เขาทำมาแบบนี้เลยนะคะ เราก็เย็บตรงนี้ค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ โอเค จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือส่วนของด้านในนะ นี่ค่ะ ด้านนอกก็คือจะเป็นแบบเดิมของเขาเลยนะคะ คืออันจะบอกแบบนี้นะคะ ทุกคน เวลาที่เราแก้งานทุกครั้งอะ ไม่ว่าจะแก้งานแบบที่เราเคยเจอมาแล้ว หรือว่าอาจจะเป็นงานใหม่สำหรับเรานะ หัวใจหลักของงานแก้เนี่ย มันก็คือว่าเราเนี่ยค่ะ จะต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตนะคะ ลองดูว่าของเดิมนะคะ เขาเย็บมาแบบไหน ตอนขณะที่เราเลาะค่ะ ให้เราลองสังเกตดูว่าของเดิมนะคะ ตำแหน่งเขาเย็บยึดจุดไหนบ้างนะคะ เขาวางตำแหน่งไหน เขาเย็บตรงไหนก่อน เขาเย็บตรงไหน อันที่สอง อันที่สามนะคะ ตอนขณะที่เราเลาะให้เราพยายามลองสังเกตดู อันนี้คือหัวใจหลักของงานซ่อมนะ ถ้าหากว่าเราแบบเป็นมือใหม่ที่ยังแบบมองงานไม่ออกค่ะ ตอนที่เลาะสำคัญมากๆ ให้เรานะคะ พยายามลองสังเกตของเดิมนะคะ ว่าเขาเย็บซ่อน เขาเย็บประกบชิ้นไหนกับชิ้นไหนค่ะ ดูตอนที่เราเลาะนั่นแหละ เราสามารถสังเกตได้เนาะ เราจะได้ทำตามได้แบบของเดิมอะค่ะ ถึงแม้ว่างานที่เราจะยังไม่เคยเจอนะคะ หรือว่าเป็นงานใหม่สำหรับเรา ให้เราทำวิธีการนี้นะคะ รู้จักเป็นคนช่างสังเกต แล้วก็ค่อยๆเลาะไป แล้วก็พิจารณาไปค่ะ แล้วเรานะคะจะเย็บนะคะ กลับทุกอย่างค่ะ เหมือนเดิมของเขาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะคะ เย็บส่วนของปลายขาเนาะ ที่มียางยืดค่ะ อยู่ด้านในก็เอาวิธีการนะคะ ไปปรับใช้ได้ค่ะ